ทางนายกรัฐมนตรีเชื่อค่ะว่าหากอาเซียนร่วมมือกันจะมีอำนาจต่อรองกับสหรัฐในเรื่องของกำแพงภาษีมากขึ้นนะคะ ทางนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี ซึ่งอยู่ระหว่างการเยือนกัมพูชายอมรับว่าไทยจับตาอย่างใกล้ชิดในทุกมุม ทุกด้านและสหรัฐอเมริกาก็ให้เวลา เก้าสิบ วันในการไปเจรจา ขณะนี้ผ่านมายังไม่ถึง สามสิบ วันมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างมากทั่วโลก คิดว่าสหรัฐต้องรอดูผลตอบรับที่เกิดขึ้น ไทยเองก็ต้องรอบคอบและเตรียมข้อมูลให้พร้อมและการได้มาพูดคุยกับนายกรัฐมนตรีกัมพูชา มีการคุยกันถึงกรอบความร่วมมือของอาเซียนทั้งสองฝ่ายเห็นตรงกัน หากอาเซียนร่วมมือกันก็จะมีอำนาจต่อรองมากขึ้น ที่กำลังดูว่าจุดไหนเป็นจุดที่เหมาะในการต่อรอง โดยรัฐบาลจะปรึกษาทางเอกชนและผู้ประกอบการที่ลงทุนในสหรัฐอเมริกา เพื่อทำให้ทุกอย่างนั้นรอบด้านและครบถ้วนให้มากที่สุดค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ